และนอกจากชาไข่มุกแล้วเนี่ยรู้จักชาประเภทอื่นๆบ้างไหมครับ
เอ่อชาดำชาเขียวชาอูหลงชาสมุนไพร
ผมเห็นว่ามีคนแชร์เยอะมากๆครับว่าปอดของเราเนี่ยสามารถสะอาดได้ด้วยชาสมุนไพรอันนี้จริงไหมครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช็คชัวร์แชร์กับ ORYOR ครับ อยู่กับผมโปสการ์ดพนุการ และแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านครับ คุณโบและคุณชงครับ คุณโบครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงณัฐิชาสุปาราจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
ถัดไปครับ อินฟลูเอนเซอร์หนุ่มรูปหล่อของเรา
ครับผมผมชงจากเพจชงนมครับ
ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันในเรื่องของความอินเทรนด์ตอนนี้กับชาไข่มุก ทั้งสองท่านเคยกินชาไข่มุกไหมครับ
สำหรับโบเนี่ยชอบกินเลยค่ะ กินจนหน้ากลมเป็นชานมไข่มุกได้เลยเนี่ย
ชงอ่ะชงอ่ะชอบกินปะ
โหพี่โหพี่ไม่เหลือ <laughs> ผมนี่ต้องไปตรวจน้ำตาแล้วพี่ <laughs> กินบ่อยมาก
ปกติ ถ้าเฉลี่ยแล้วล่ะปกติกินชาไข่มุกในสัปดาห์นึงเนี่ยกี่วันนะ
โห ทุกครั้งที่ออกข้างนอกต้องกินอะพี่มัน
โอ้โหแสดงว่าเยอะมาก
<laughs> เยอะ
และนอกจากชาไข่มุกแล้วเนี่ยรู้จักชาประเภทอื่นๆบ้างไหมครับ
เอ่อชาดำชาเขียว ชาอูหลง
อืม
ชาสมุนไพรถูกไหมฮะ
อ๋อรู้จักชาสมุนไพรด้วย
อ่ะครับ
แล้วรู้ไหมว่าชาสมุนไพรเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง
น่าจะบำรุงร่างกายเหมือนสมุนไพรทั่วไปป่ะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ไหมครับคุณโบชาสมุนไพรเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรายังไงบ้างครับ
คือชาสมุนไพรเนี่ยนะคะจะมีส่วนประกอบของคาเฟอีน ซึ่งคาเฟอีนเนี่ยค่ะก็มีหน้าที่ในการเหมือนกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้รู้สึกคลึกครื้นตื่นตัวกระปรี้กระเปร่า
ครับ และผมเห็นว่ามีคนแชร์เยอะมากๆครับว่าปอดของเราเนี่ยสามารถสะอาดได้ด้วยชาสมุนไพรอันนี้จริงไหมครับ
โอ้ยไม่เป็นความจริงเลยค่ะ อันนี้แต่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะว่ามีสูตรชาสมุนไพรที่สามารถล้างทำความสะอาดปอดได้ในสามวันสำหรับแบบในคนที่แบบสูบบุหรี่มาเป็นเวลานานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยคนที่สูบบุหรี่มาเป็นเวลานานเนี่ยจะมีคราบน้ำมันดินสะสมอยู่ในปอด ซึ่งคราบนี้ไม่สามารถทำความสะอาดหรือกำจัดออกได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยชาสมุนไพรเนี่ยเป็นอาหารเสริม
ครับ
แต่ว่าไม่สามารถล้างทำความสะอาดปอดได้อย่าหาทำนะคะ อันนี้ข่าวลวงแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดอยากจะดื่มชาสมุนไพรบำรุงร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีเครื่องหมาย ORYOR ด้วยค่ะ
อืม
อันนี้ คุณโบครับผมขอถามเป็นการส่วนตัวหน่อย มีวิธีดูแลปอดยังไงบ้างครับ
วิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คืองดสูบบุหรี่ค่ะ แล้วก็ถ้าจำเป็นนะคะ จะต้องมาอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นหรือมลภาวะเนี่ยก็แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย มีการปรับพฤติกรรมต่างๆ เช่นนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรเงี้ยค่ะ แค่นี้ก็มีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างชง วันนี้ได้ความรู้เรื่องของการดูแลปอดแล้วก็ชาสมุนไพรไปเท่าไหร่บ้าง
โหรู้เยอะมากขึ้นเลยพี่ก็คือชาสมุนไพรเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ปอดสะอาด
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้กระปรี้กระเปร่าจากคาเฟอีนอ่า
อืมถ้างั้นสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้เดี๋ยวให้คุณโบสรุปหัวข้อในวันนี้ที่เราคุยกันนิดนึงครับ
ค่ะ การดื่มชาสมุนไพรทำความสะอาดปอดได้นั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
ไม่เป็นความจริงนะครับ และสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก็สามารถเช็คก่อนแชร์ได้กับ ORYOR ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม หรือทางโซเชียลมีเดีย FDA Thai ค่ะ และหากพบผลิตภัณฑ์นะคะที่โฆษณาเกินจริงนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ สายด่วน ORYOR หนึ่งห้าห้าหก ค่ะ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวให้คุณชงฝากผลงานนิดนึงครับ
ครับผมติดตามผมได้ที่ทางช่อง Facebook Fanpage ชงนมครับผม
ครับผมแล้ววันนี้นะครับก็ได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับชาสมุนไพรว่าไม่ช่วยทำให้ปอดสะอาดได้กันพอสมควรนะครับ วันนี้หมดเวลาของเรา สาม คนแล้ว สามารถกลับมาติดตามรายการเช็คชัวร์แชร์กับ ORYOR ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีครับตอนนี้ ORYOR มีโครงการดีๆ อย่างเช็คชัวร์แชร์ อยากเชิญทุกคนนะครับมาเช็คข่าวสารให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์กันด้วยนะครับ
ทุกปัญหาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ORYOR มีคำตอบ อย่าลืมมาเช็คชัวร์แชร์กับ ORYOR กันนะคะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม FDA Thai ด้วยนะครับ